กาลเวลา เรื่องของกาลเวลา อดีตที่ผ่านมาแล้วก็เปรียบเสมือนสายน้ำ ไหลไปแล้วไม่มีวันไหลย้อนกลับ เปรียบเสมือนสิ่งที่ผ่านมาเราไม่ควรเอามาคิด ให้มาก เพราะจะเกิดทุกข์ อนาคต อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เรา ไม่ควรไปไขว่คว้าว่าต้องได้อย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้น ต้องได้อย่างนี้ ก็ถือว่าสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็ทำให้เราคิดมากและอาจจะเกิดทุกข์ ปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบันกำหนดลมหายใจเข้าออก พิจารณาความเป็นอยู่ที่แท้จริง ปัจจุบัน ถ้าเราทำให้มันดี ทุกอย่างก็จะมีความสุข คือ อยู่กับปัจจุบันแน่นอนและดีที่สุด อดีตและอนาคต เป็นสิ่ง ที่ผ่านมาแล้วและยังมาไม่ถึง ถ้าเรายังคิดและไขว่คว้าที่จะจับ ก็ทำให้เกิดทุกข์ได้ สำหรับวันนี้ ก็มาเจอธรรมชาติ ที่มีความสวยงามคือกระรอกขาว ได้ มา ต้นน้อยหน่าต้นหนึ่ง แล้วก็จับลูกน้อยหน่า ที่กำลังสุกกินอย่างสบายกายสบายใจ ดูแล้วก็ เปรียบเสมือนปัจจุบัน ธรรมชาติ เห็นกระรอกขาวกินผลไม้อย่างอร็ดอร่อย และปัจจุบันดูแล้วว่าเขาคงมีความสุข สำหรับวันนี้ ก็พามาชมธรรมชาติ ที่หาดูได้ยาก ก็คือเห็นกระรอกขาวตัวหนึ่ง ซึ่งมากินผลไม้ คือลูกน้อยหน่าอย่างอร็ดอร่อย แล้วมีความสุขร่าเริง ดูแล้วก็ มีความสุขดีสำหรับธรรมชาติสร้างสรรค์ที่ น้อยนักที่จะได้เจอได้พบได้เห็น ก็ถือว่า เขาคงมีความสุขกับปัจจุบันของเขาสำหรับวันนี้ก็มาเล่าและให้พิจารณาเรื่อง อดีต อนาคตและปัจจุบัน การทำปัจจุบันให้ดีก็หมายถึงความสุข ทางจิต ก็จะทำให้มีความสุข สำหรับอดีต สิ่งที่ผ่านมาแล้วเราไม่ควรเก็บกลับมาคิด เพราะจะทำให้จิตฟุ้งซ่าน และอนาคตที่สิ่งยังมาไม่ถึง ก็ไม่ควรจะหวังมุ่งที่จะไขว่คว้า ให้ได้ตามใจปรารถนา ถ้าเกิดไม่ได้ตามใจปรารถนาแล้ว ก็ยิ่งจะทำให้ทุกข์มากไปกว่านั้น ที่สำคัญคือทำปัจจุบันให้มันดี อนาคตก็คงจะดีเอง สำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีที่เข้ามาชมธรรมชาติด้วยกัน